ทฤษฎีดนตรีสากลเบื้องต้น ตอนที่ หก เครื่องหมายกำหนดจังหวะที่มีเลขตัวล่างเป็นหนึ่ง แบบฝึกที่หนึ่งกรณีที่เครื่องหมายกำหนดจังหวะมีเลขตัวล่างเป็นหนึ่ง เครื่องหมายกำหนดจังหวะที่มีเลขตัวล่างเป็นหนึ่ง เรากำหนดให้เลขตัวบน เป็นสองหมายความว่า เลขตัวบน กำหนดให้แต่ละห้องเพลงมีกี่จังหวะก็ตามตัวเลขข้างบนเลยนะครับ คือสองจังหวะ มาดูเลขตัวล่าง เลขตัวล่างกำหนดเลขหนึ่ง ได้กำหนดให้โน้ตตัวกลมมีค่าเท่ากับหนึ่งจังหวะ ดังนั้น เมื่อโน้ตตัวกลมมีค่าเท่ากับหนึ่งจังหวะ โน้ตตัวขาว มีค่าเป็นครึ่งหนึ่งของตัวกลมก็ต้องมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองหรือ ศูนย์จุดห้า จังหวะ และโน้ตตัวดำ ก็จะมีค่าเป็นครึ่งหนึ่งของตัวขาวก็คือเศษหนึ่งส่วนสี่หรือ ศูนย์จุดสองห้า จังหวะ โน้ตตัวเขบ็ตหนึ่งชั้นมีค่าเป็นครึ่งหนึ่งของตัวดำก็คือ มีค่าเท่ากับ ตัวละเศษหนึ่งส่วนแปดจังหวะ โน้ตตัวเขบ็ตสองชั้น มีค่าตัวละ เศษหนึ่งส่วนสิบหกจังหวะ ในที่นี้เราต้อง มาทำความเข้าใจและท่องจำให้ได้นะครับว่าโน้ตตัวกลม จะมีค่ามากที่สุด โน้ตตัวขาว มีค่าเป็นครึ่งหนึ่งของตัวกลม โน้ตตัวดำมีค่าเป็นครึ่งหนึ่งของตัวขาว โน้ตตัวเขบ็ตหนึ่งชั้นมีค่าเป็นครึ่งหนึ่งของตัวดำ และโน้ตตัวเขบ็ตสองชั้นมีค่าเป็นครึ่งหนึ่งของตัวเขบ็ตหนึ่งชั้น ดังนั้น เมื่อเลขตัวล่างกำหนดให้ เลขหนึ่งกำหนดให้โน้ตตัวกลมมีค่าเท่ากับหนึ่งจังหวะ โน้ตตัวอื่นๆก็ต้องมีค่า ตามลำดับที่กำหนดนะครับ ทีนี้ส่วนใหญ่เรา มักเข้าใจว่าโน้ตตัวกลมมีค่าเท่ากับสี่จังหวะซึ่งเป็นความเข้าใจที่ผิดนะครับโน้ตตัวกลมจะมีค่า เท่ากับกี่จังหวะขึ้นอยู่กับเครื่องหมายกำหนดจังหวะ เป็นตัวกำหนดครับ ซึ่งเครื่องหมายกำหนดจังหวะที่เป็นตัวกำหนดก็คือเลขตัวล่างนั่นเอง มาดูเครื่องหมายกำหนดจังหวะ สอง หนึ่ง เราจะนำโน้ตมาใส่ในแต่ละห้องเพลงนะครับ ทบทวนกันก่อนว่า ในแต่ละห้องเพลง ตรงนี้ มีกี่ห้องเพลงครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้องเพลง ซึ่งทั้งห้าห้องเพลงนี้ แต่ละห้องต้องมี กี่จังหวะครับ คำตอบคือ สอง จังหวะ เนื่องจากเลขตัวบนได้กำหนดให้แต่ละห้องเพลงมีสองจังหวะ แล้วเราจะใส่โน้ตตัวกลมได้กี่ตัวครับ ก็มาดูเทียบนะครับ โน้ตตัวกลมมีค่าเท่ากับหนึ่งจังหวะ ก็ต้องใส่ไป สองตัวถึงจะครบสองจังหวะ โน้ตตัวขาวมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง ก็หมายความว่า ต้องมีโน้ตตัวขาวสองตัวถึงจะเท่ากับหนึ่งจังหวะ แต่ว่าแต่ละห้องเพลงเขากำหนดให้มีอยู่สองจังหวะ ก็ได้โน้ตตัวขาวอยู่สี่ตัวนะครับ โน้ตตัวดำมีค่าตัวละเศษหนึ่งส่วนสี่ หมายความว่า มีโน้ตตัวตัวดำอยู่สี่ตัวถึงจะเท่ากับหนึ่งจังหวะ ดังนั้น ในแต่ละห้องเพลง กำหนดให้มีสองจังหวะต้องมีโน้ตตัวดำอยู่แปดตัวครับ โน้ตตัวเขบ็ตหนึ่งชั้น มีค่าตัวละเศษหนึ่งส่วนแปด ต้องมีโน้ตตัวเขบ็ตหนึ่งชั้นแปดตัวถึงจะเท่ากับหนึ่งจังหวะ เราต้องการให้มีสองจังหวะก็แปดคูณสองเท่ากับ สิบหกตัวครับ โน้ตตัวเขบ็ตสองชั้น สิบหกตัวเท่ากับหนึ่งจังหวะ เราต้องการให้มีอยู่สองจังหวะก็ต้องมีอยู่ สามสิบสองตัวครับ อันนี้คือกรณีที่เครื่องหมายกำหนดจังหวะมีเลขตัวล่างเป็นหนึ่งนะครับ ตอนต่อไป เรามาพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ